ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน ห้า นาที Channel นะครับ สำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ แปดสิบสาม นะครับ กับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้รับชมและก็ ผู้กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้าจะรับชมในส่วนของวิธีการดูพระนะครับ ในส่วนของ อี พี ย้อนหลังก็ สามารถไปกดรับชมที่ ลิงก์นะครับ ที่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถกดรับชมย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีดูพระเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีดู รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดวัดบางคลานนะครับ รุ่นช้างคู่นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น พระที่ออกวัดท้ายน้ำนะครับ ปีสองห้าสองหกนะครับ ซึ่งก็ ถือได้ว่าเป็นพระ ที่ปีพศลึกนะครับ ถึงถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ใช่ปีสองห้าหนึ่งห้าแต่ว่าสองห้าหนึ่งหกก็ถือได้ว่าเป็น พระดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับที่ ที่มีจำนวนการจัดสร้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ วิธีการดูนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นช้างคู่นะครับ ออกวัดท้ายน้ำปีสองห้าสองหกนะครับ ต้องบอกได้ว่าพระหล่อรุ่นนี้นะครับ มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นเป็นลักษณะของหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วตรงใต้ฐานนะครับ ก็จะมีอุด อุดผงนะครับ อุดผงผง ผง ผงพุทธคุณนะครับ <coughs> สำหรับหลักการพิจารณานะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหน้าของพระหล่อนะครับ พระหล่อนะครับ ให้เราจดจำในส่วนของแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับ จดจำแม่พิมพ์ทรงนะครับ ผิวพระนะครับ ผิวพระหล่อรุ่นนี้จะเป็นลักษณะของ ผิวที่เป็นออกแบบ ทองเหลืองหล่อแบบพุนๆนะครับ จะจะเป็นแบบออกแบบ เป็นแบบพุนๆมาละนิดนึงนะครับแต่จะไม่เรียบนะครับจะไม่เรียบแบบเรียบเรียบเงาไม่มีนะครับจะไม่เรียบเงานะครับจะเป็นลักษณะของพระหล่อที่เป็นแบบ หล่อหล่อแบบมีมีมีผิวแบบขรุขระนิดนึงนะครับ อ่าหนึ่งจุดจำไม่พิมพ์นะครับสองก็คือ อ่าเนื่องจากว่า อ่าพระรุ่นนี้นะครับต้อง การหล่อนะครับ ดูดูในส่วนของตะเข็บนะครับไม่ว่าจะเป็น บริเวณหูนะครับบริเวณใบหูองค์พระสองข้างนะครับ หรือบริเวณตรงใต้คอเนี่ยนะครับตรงใต้เท้าเนี่ยก็จะมีขีดๆนะครับขีดเป็นเส้นๆนะครับ เป็นบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับจะจำให้แม่นนะครับ บริเวณนี้นะครับผิวจะออกแบบ ขะมะละนิดนึงนะครับแล้วก็รุ่นนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับอันนี้คือจุดสำคัญนะครับจดจำให้แม่นนะครับ ด้านหน้าจะมี เป็นลักษณะของรูนะครับรูเจาะรูรูเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ การจิ้มนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ บางจุดก็อยู่อยู่ตรงบริเวณนี้บางจุดก็อยู่บริเวณนี้บางจุดก็อยู่บริเวณนี้โดยส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับพระทุกองค์ต้องมีนะครับตรงนี้เกิดจากการ กระบวนการทำนะครับ ต้องมีนะครับตรงบริเวณที่จุดผมวงกลมไว้นะครับอันนี้คือหลักการพิจารณาด้านหน้านะครับจดจำแม่พิมพ์นะครับ จดจำลักษณะของผิวพระนะครับ จดจำลักษณะของรูจุดนะครับที่บริเวณที่ผมชี้จุดนะครับ นี่คือจุดพิจารณาด้านหน้านะครับ การพิจารณาองค์พระนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับที่เราต้องจดจำคือแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ทรงนะครับจดจำไม่ชัดนะครับ ผิวขององค์พระนะผิวพระนะครับจะมีลักษณะ ที่ไม่ได้เรียบนะครับที่จะเป็นแบบ มีรอยนะครับมีบางเหรียญบางองค์ก็จะมีลักษณะของคราบนะครับคราบ คราบเบ้านะครับที่เกิดจากการหล่อนะครับแล้วก็ พระหล่อด้วยคุณสมบัติของพระหล่อนะครับที่อาจจะต้องมีอีกจุดหนึ่งนะครับลักษณะของ รอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บนะครับ อย่างด้านหลังเนี่ยก็ก็จดจำให้แม่นนะครับมีรอยตะเข็บนะครับ อันนี้คือจุดพิจารณานะครับด้านหลังนะครับ สำหรับจุดจ่ายตังค์นะครับต้องบอกว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ของพระ หลวงพ่อเงินนะครับรุ่นช้างคู่ปีสองห้าสองหกนะครับ จุดจ่ายตังค์แล้วก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจุดที่หนึ่งนะครับ ตรงบริเวณจุดนะครับจุดที่เป็นรูจุดนะครับด้านหน้านะครับตั้งอันนี้คือต้องมีนะครับ บางบางองค์ก็จะอยู่ตรงจุดตรงตรงกลางพอดีบางองค์ก็อยู่ตรงตรงบริเวณที่ อ่า อ่าฐานนั่งนะครับฐานตรงฐานบริเวณนี้นะครับ อ่าอันนี้คือจุดแรกนะครับ จุดที่สองนะครับ ลักษณะของใต้ฐานนะครับ จดจำในส่วนของรอยตะไบให้แม่นนะครับ ตะไบต้องเป็นลักษณะของตะไบที่แบบหยาบๆประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นเป็นตะไบที่หยาบๆนะครับ แล้วตรงในส่วนของการอุดผงนะครับ จะเป็นลักษณะของ อ่ารอยอุดที่เป็นลักษณะของแอ่งกระทะนะครับ อ่าเป็นลักษณะของรอยอุดผงนะครับ ซึ่งซึ่งจะมีเกือบทุกมีทุกองค์นะครับ รอยอุดผงนะครับ อ่า รอยอุดผงนะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็คือรอยตัดช่อด้วยนะครับ เป็นการตัดช่อนะครับ เป็นลักษณะของ พระองค์พระที่เป็นหล่อนะหล่อมีช่อนะครับก็ตัดนะครับแล้วก็ตัดแต่งตะไบใต้แถนฐานนะครับ อันนี้คือจุดที่สองนะครับ จุดที่สามนะครับ อ่าอย่างที่ผมแนะนำเกริ่นนำนะครับว่าผิวพระนะครับ ผิวพระนะครับ จดจำผิวพระนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะของผิวพระที่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียบเงานะครับ จะเป็นมีรอยขรุขระนิดนึงนะครับ อันนี้คือเป็น เป็นเป็นลักษณะของผิวพระของพระหล่อรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จดจำให้แม่นนะครับ ก็หวังว่าเทคนิคในการดูของคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมและติดตามนะครับ ก็ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ